รู้สึกตื่นเต้นค่ะ ปกติไม่ค่อยได้ทำวัตถุดิบที่มีราคาสูงขนาดนี้ค่ะ วันนี้นะคะจะทำคุกกี้กระเบื้องรสทรัฟเฟิลมูสฟัวกราก็เอาปูเทอร์บะผสมกับตัวสตรอเบอรี่ค่ะ ก็หวังว่าจะเป็นจานที่ดีที่สุดในวันนี้ค่ะ
ทุกคนครับเหลือเวลาเพียงห้านาทีเท่านั้นองค์ประกอบต่างๆควรใกล้เสร็จแล้วเร่งเลยครับ
ครับเชฟ
ลี่ครับ
ค่ะเชฟสวัสดีค่ะ
เหลือเวลาอีกไม่เท่าไหร่แล้วคุณจะบ้งไหมครับเนี่ย
วันนี้ลี่ไม่บ้งค่ะ
ยังเหลืออะไรครับ
ตอนนี้เหลือ องค์ประกอบหลายๆอย่างกับเชฟ
เวลาเหลือไม่เท่าไหร่แล้วนะครับ
ทันค่ะเชฟทันทัน เวลาทุกนาทีตั้งแต่นาทีแรกบีบหมดเลยค่ะ แล้วอะไรทุกอย่างก็บีบ เราก็อยากได้จานที่ดีที่สุด ทุกอย่างมันบีบบีบโอ้ยร้อน
สิบ เก้าแปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลา ยกมือ
ในการแข่งขันรอบกล่องปริศนาด้วยวัตถุดิบพรีเมียมกับเวลาเพียงแค่ สามสิบ นาที มีอยู่แค่ สาม คนเท่านั้นนะคะที่สามารถใช้เวลาได้อย่างคุ้มค่าและได้กลายเป็นจานที่ดีที่สุด
ผมออกจาก safe zone มาไกลมาก ผมลองเล่นอะไรหลายอย่างมาก แล้วผมมั่นใจว่าเนี่ยครับ มันคือจุดเด่นของจานผม
จานที่ดีที่สุดจานแรกเป็นของ ลี่ค่ะ
คือดีใจแบบ เรารอมาทุกอาทิตย์เลยแล้วอาทิตย์นี้เราได้มันแบบ เอ้ย
ลี่ทำอาหารจานหรูอะไรให้เรารับประทานครับ
วันนี้นะคะลี่ทำเนื้อวากิวหมักกับบลูชีสแล้วก็เอาไปอบให้ความเค็มของตัวบลูชีสซึมซาบในชั้นผิวของตัวเนื้อวากิว รสชาติก็จะออกเค็มหวานแล้วก็มันๆของตัวชีสทานคู่กับปลาโอโทโร่ทำเป็นแบบเซอร์วิเช่ค่ะ แต่ว่าลี่ใช้ความเปรี้ยวของน้ำสตรอเบอรี่แทนมะนาว ยำสตรอเบอรี่ซอสข้าวโพดหวาน ตัดความเลี่ยนด้วยคุกกี้กระเบื้องทรัฟเฟิลค่ะ
จานนี้นะเป็นอาหารจานหรูที่มีรสจัดกินแล้วอร่อยครบทุกรส
ขอบคุณค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเนื้อที่มีบลูชีสซึมเข้าไปแล้วยังมีโอโทโร่ที่สุกด้วยน้ำสตรอเบอรี่มันเป็นเหมือนตะวันออกพบตะวันตกเมื่อรวมแล้วกินเข้าไปในคำเดียวได้ทั้งรสชาติที่หลากหลายต้องบอกว่าลี่ไม่ได้เก่งเฉพาะของหวานเท่านั้นแต่ของคาวก็เยี่ยมยอดมากเลยครับ
สำหรับอาหารของลี่จานนี้นะคะ ดูหน้าตาแล้วเป็นความสวยงามกระจุกกระจิก แต่พอกินเข้าไปแล้ว มันมาครบทุกอย่าง
ค่ะ
ทั้งความกรอบ ความนุ่ม มัน เปรี้ยวหวานเค็ม นั่นคือความคิดสร้างสรรค์หลาย ๆ อย่างที่ใส่เข้ามา ดิฉันพูดเสมอว่าความคิดสร้างสรรค์ มันต้องเป็นความคิดสร้างสรรค์ที่กินได้ กินได้จริง อร่อยจริง และลี่ก็ทำมันออกมาได้สมบูรณ์สำหรับจานนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
จานนี้เนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์มาก
นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการผสมผสานระหว่างของพรีเมียมต่างๆ องค์ประกอบต่างๆทำออกมาได้ perfect มาก ตอนแรกเนี่ยเชฟคิดว่าคุณแย่ละ แต่สรุปแล้วนะครับ คุณไม่บ้ง แล้วคุณก็ไม่ตุยด้วย
ตุยเย่
สุดยอดจริงๆเลย นะน้องนะ
เฮ้ย ขอบคุณค่ะ ดีใจมากที่เขาชอบเหมือนที่เราชอบจานนี้ ก็รู้สึกว่าเราทำทุกอย่างได้ตามที่เราคิดไว้
Haley Konya, H group.